สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกวอลเกอร์เร้าซิตี้คืนฟอร์มเกม UCL เพื่อเป็นจุดเปลี่ยนก่อนเยือนลิเวอร์พูล คายวอลเกอร์กองหลังคนเก่งกัปตันทีมของแมนซิตี้ได้ออกมากระตุ้นให้ทีมกลับมาทำผลงานให้ดีก่อนเกมกลางสัปดาห์ที่จะเจอกับทางด้านเฟเยนูร์ดและในสัปดาห์หน้าจะต้องเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นศึกหนักนะครับแมนซิตี้ของเราจะไปเยือนที่แอนฟิลด์โดยต้องการที่จะใช้เกมในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยให้มาเป็นจุดเปลี่ยนเรียกความมั่นใจนะครับ เขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาคว้า3แต้มจากทีมอย่างลิเวอร์พูลที่อยู่ในอันดับที่เหนือกว่าเราแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถเล่นด้วยฟอร์มแบบนั้นเราจะโดนยำเละแน่นอนพวกเรามีเกมกับเฟเยนูร์ดในแชมเปี้ยนลีกก่อนและเราต้องคว้าชัยชนะเพื่อเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และต้องเตรียมพร้อมสำหรับเกมใหญ่ในวันอาทิตย์เพื่อบีบช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลให้ใกล้ที่สุด เมื่อถูกถามถึงฟอร์มอันย่ำแย่ที่ทำให้เสียความมั่นใจหรือไม่นั้นคายวอลเกอร์ได้กล่าวว่าผมจะไม่บอกว่าเราเสียความมั่นใจกันหมดผมใช้เวลาทั้งหมด8ปีกับทีมชุดนี้คุณเสียความมั่นใจในฐานะทีมแต่ว่าเราต้องจำไว้ว่าเราประสบความสำเร็จกันยังไงสิ่งที่เราประสบความสำเร็จในอดีตไม่มีความหมายมันคือบริษัทเรามีทีมที่เหนือกว่าที่กำลังทำได้ดีเราต้องสู้จนถึงที่สุดอย่างที่เราทำมาเสมอวิธีที่ดีที่สุดในการพลิกสถานการณ์นี่คือเกมวันอังคารหวังว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีและเราจะให้เห็นแมนซิตี้ในแบบที่ควรจะเป็นจาก8ฤดูกาลที่ผ่านมา พลังของคุณไม่ได้หายไปเฉยๆเรารู้ถึงคุณภาพและจุดอ่อนของตัวเองคุณชนะคุณได้ความมั่นใจและเราจะกลับมาเป็นทีมเดิมอีกครั้ง นี่นะครับกัปตันทีมอย่างคายวอลเกอร์นะครับได้ออกมาปลุกเร้าลูกทีมนะครับกระตุ้นนะครับบอกว่าเราต้องกลับมาสู่ฟอร์มเก่งให้ได้นะครับเราต้องเอาชนะเฟเยนูร์ดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาก่อนที่จะเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลคู่ปรับที่จะแย่งแชมป์กันในฤดูกาลนี้นะครับ และถูกถามว่าการที่แมนซิตี้ของเราแพ้ติดต่อกันถึง5นัดเนี่ยเสียความมั่นใจหรือเปล่าคายวอลเกอร์ก็ได้ออกมาบอกว่าพวกเราไม่ได้เสียความมั่นใจนะแต่ว่าพวกเราจะกลับมาเป็นทีมเดิมเรารู้จุดอ่อนของตัวเองเราจะกลับมามาดูข่าวต่อมาเนวิลบอกเรือตอนนี้ห่วยสุดตั้งแต่เป๊ปคุมทีมเลย แกรี่ นีวิลตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตอนนี้เป็นกูรูนะครับได้ออกโรงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังแพ้คาบ้านต่อสเปอร์แบบเละเทะ4-0 เขาได้บอกว่าทีมชุดนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ตกต่ำหลังพ่ายแพ้เป็นนัดที่5ติดต่อกันทุกรายการแกรี่ นีวิลก็ได้กล่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเราเคยเห็นซิตี้แพ้เกมที่สูสีอยู่บ้างแต่ว่าเราแทบไม่เคยเห็นพวกเขาเล่นแบบแย่แบบนี้เลยนะแต่ว่าเราก็เฝ้าดูอยู่ พวกเขาเล่นได้แย่มากแย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่ฤดูกาลแรกของเป๊ปผมไม่เคยเห็นพวกเขาแย่ขนาดนี้มาก่อนแล้วมันเป็นแบบนี้มานานหลายสัปดาห์แล้วพวกเขาคงอยากให้การพักเบรกทีมชาติมาถึงเพราะคิดว่า ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ได้รีเซ็ตทีมแต่ว่าเราก็ได้ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วมันยิ่งตอกย้ำความคิดที่ว่านี่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังตกต่ำเขาได้กล่าวปิดท้ายนะครับบอกว่ามันบ้ามากๆเมื่อคุณนึกถึงสิ่งที่พวกเขาประสบความสำเร็จที่ผ่านมาพวกเขากลายเป็นทีมที่เอาชนะได้ง่ายไปแล้วและทุกทีมต่างมีความมั่นใจเมื่อเดินกับพวกเขาทุกคนเห็นจุดอ่อนอย่างชัดเจน นี่นะครับแกรี่ เนวิลนะครับได้ออกมาวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะครับบอกว่าแมนซิตี้ในตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ห่วยที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำนะครับเป๊ปไม่เคยทำทีมได้แย่ขนาดนี้มันเป็นตัวบ่งบอกว่าแมนซิตี้ของเราในตอนนี้กำลังตกต่ำนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้นะครับมันอาจจะเป็นช่วงวิกฤตของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสเปอร์นะครับเป็นจุดเปลี่ยนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงเลยนะครับตั้งแต่แพ้สเปอร์มาในถ้วยคาราบาวครับนะครับก็ มาแพ้สเปอร์อีกในพรีเมียร์ลีกนะครับก็นัดหน้านะครับแมนซิตี้ของเราต้องเรียกความมั่นใจกลับมานะครับเอามาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันเลยนะครับซิตี้เล็งคว้าเยอเคเลสเสริมคมนักเตะบอกขอการันตีตำแหน่งในทีมแมนซิตี้นะครับเตรียมงบที่จะซื้อกองหน้ารายใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นอาวุธหนักในแนวรุกในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับแม้จะมีข่าวว่าฮาแลนด์นั้นเป็นดาวยิงตัวหลักอยู่แล้วก็ตามนะครับโดยมีทางด้านฮูโก้เวียนาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นะครับกำลังจับตาทางด้านวิกตอร์เยเคเรสหัวหอกฟอร์มแรงของลิสบอนตามรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับ เยเคเรสตอนนี้อายุ 26 ปีนะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในลีกโปรตุเกสนะครับได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ในยุโรปอย่างไรก็ตามนะครับนักเตะก็ต้องการหลักประกันชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าแมนซิตี้นั้นต้องการดึงตัวเขาไปบอกว่าเขาจะไม่ถูกดึงตัวมาเพียงเพื่อเป็นตัวสำรองของฮาแลนด์หากย้ายมาเล่นที่เอทิฮัดสเตเดียมนะครับ นี่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็วางแผนที่จะดึงทางด้านเยเคเรสมาเสริมคมในช่วงฤดูกาลหน้านะครับก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ว่านักเตะนะครับก็ต้องการ คำมั่นสัญญานะครับคำแน่นอนนะครับว่าจะต้องมาเป็นตัวหลักนะครับไม่ขอเป็นตัวรองของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับนี่นะครับก็เป็นข่าวทั้งหมดใน EP นี้ที่ได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ